แกะกล่องสุ่มตัวโมเดลกล่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อุ้ย
อุ้ย
จริง
อย่าลืมตาอย่าลืมตา หลับตาไว้หลับตาไว้หลับ วันนี้เราจะไปซื้อกล่องสุ่มมาเปิดกันนะคะ
โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ
โอเค ไปค่ะ ไปอาบน้ำก่อนค่ะ
ล้อเล่น
เหม็นชึ่งมากค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เปิดช่องของน้อง Milyn นะคะ ด้วยคลิปแรกของเรา เราจะประเดิมด้วยการแกะกล่องสุ่มตัวโมเดล ใช่ไหม
ใช
ซึ่ง่วันนี้เราไปซื้อมาแล้ว เราซื้อแบบกล่องสุ่มเลย กล่องนี้อันนี้อันนี้เราซื้อแยกนะคะ อันนี้เราแยกมาเนาะ แต่ในกล่องนี้เราซื้อมา สองพันห้าร้อย บาท ซึ่งพี่เป็นคนเลือกเอง ได้เบอร์ยี่สิบ ยี่สิบ แต่เราได้กรีดเบื้องต้นไปแล้วแหละ แต่เรายังไม่ได้แกะของข้างใน เพราะว่าเราต้องเช็คของที่หน้าร้านว่ามันมีคูปองส่วนลดหรือเปล่า ซึ่งมูลค่าในนี้เขาบอกว่ามากกว่า สองพันห้าร้อย บาทแน่นอน พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แทนแทนแทน อันนี้พี่ลินยังไม่เห็นนะคะ อู้ ทุกคน
มีคาเบร์ด้วยค่ะ
มันเยอะมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาออกเลย อ่ะ โห โห กี่กล่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด เก้า เอ๊ะไม่ใช่ แปดกล่อง อ่า พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ มีตัวที่เราชอบนะ เหตุเกิดจากว่า เราอะ เปิดช่องนี้เพราะว่า ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ ชอบซื้อของเล่น อุ้ย อันแรกนะคะ อันใหม่ อันแรก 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 เราจะเริ่มจากกล่องไหนก่อน
อยากเริ่มจากกล่องนี้ก่อนเลยอะค่ะ
<laughs> อ่ะ ไม่เริ่มจากกล่องสุ่มเหรอ
ไม่อยากเริ่มจากกล่องสุ่ม
กล่องนี้นะ กล่องนี้นะ อ่ะ วาง คุโรมิ perfume อันนี้มีกลิ่นหอม เป็น
มีกลิ่นหอม
คุโรมิ perfume มีกลิ่นหอม ซึ่งด้านข้างจะอย่างนี้
แล้วเราจะมาดูกันว่าเราได้ตัวอะไร
เราจะได้ตัวไหน
แกะกันเล
หนูอยากได้ตัวไหน
ย
หนูอยากได้อันนี้นะ ไม่อยากได้อันนี้นะ เรามาลุ้นกันนะ หลับตา
ขยับมาหลบ
อืม หลับตาไว้ หลับตาไว้ มันเป็นสี เป็นสี อย่าลืมตา อย่าลืมตา หลับตาไว้ หลับตาไว้ หลับตาไว้ก่อน หลับตาไว้ก่อน ไว้ก่อน และแล้วมันคือ Hello Kitty
ตัวนี้ก็น่าจะหายาก
แต่ตัวนี้น่ารักมากเลยนะอุ้ยน่ารักมากเลยมันเอาออกได้ด้วยนะอย่าเพิ่งใจเย็น เดี๋ยวมันหัก
นี่เราโชว์ตัวเก่าด้วย
อุ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้วน่ารักมาก ได้ได้
เออน่ารักดี
น่ารักมากดูนะน่ารักอันนี้น่ารัก หอมจริง เดี๋ยวไปใส่ใส่ในตู้ว่างก่อนนะ
หอม หอม หอมเยลลี่แบบเชอร์รี่
ต่อมาตัวไหน
เอาต่อไป
Care Bear เราจะเปิดกล่อง
แค่แม่
Care Bear นี้นะคะ ซึ่งมีแบบในกล่องหลายตัวเลย Care Bear Unlock the Magic อยากได้ตัวไหน
หนูอยากได้ตัวพิเศษ
Secret เหรอ มีตัว
Secret อยากได้มาก
อันนี้มีตัว Rare ข้างหลังอุ้ยอุ้ยมันกินถุง แป๊บนึงหมากินถุง
มานี่มา
อุ้ยน่ารัก
หรือว่าเราจะได้ตัว Secret
แล้วมันมีตัว Secret ด้วยนะ อุ้ย
อุ้ย
จริง ใช่
เฮ้ยเหมือนได้ secret เลยอะ
ใช่ใช่ได้ Secret
มันไม่มีสีในนี้อะ
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออยากด้วย
จริง
นี่ไงนี่ไง
จริง ลิลลี่หลับตาลิลลี่หลับตา ปิดตาไว้ปิดตาไว้ อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยอันนี้สวยมาก
โอ๊ย
น่ารักมาก
ว้า ว Secret ค่ะ
แล้วมี star ด้วยน่ารักมากเลย
มีการ์ดด้วยมิลิน
น่ารักมากเลย
การ์ด
ช่วยขอการ์ดหน่อย
อุ้ย เป็นสีรุ้งน่ารักมาก
ตัวดาวเอาไว้ถือตรงคะ
นี่นั่งคุยนั่ง
ตัวดาวเอาไว้ถือตรงมือเขานะคะ
โอ้ยน่ารักมากเสียบดาวเข้าไปน่ารักมาก มีหัวใจตรงก้นด้วยอันนี้ระวังแตกนะลูกนะ
เออ
ค่ะมันเป็นกระจกค่ะ
เป็นการ์ด
ใช่ใช่ แล้วมันจะยืนยังไงอะ Flower Dreaming มาแล้วอย่างนี้นะจ๊ะ
นี่ Flower Dreaming
นี่ ที่เลือกมาเพราะว่ามันเป็นตัวคนหมดเลย
มี special ด้วยนะ
เราจะได้ได้ตัวคนเราลุ้นว่าเราจะได้ไหม จริงๆเราอยากได้ชุดเจ้าสาวเนี้ยแหวนแว่นเนี่ย
หนูหนูขอดูบ้างหนูอยากได้ตัวหนึ่ง
ไม่อยากได้อันเนี้ย ล็อก โอ้โห มาแล้ว Flower แป๊บนึง
แกะยังอ่ะ
แก่แล้ว
ขอดูหน่อย
น่ารักมาก น่ารักเหรอ มาก น่ารักมากตัวนี้ ไม่ใช่ special แต่ว่า อันนี้เอาจะออก Bloomer
ลาเต้บูมเมอร์
โอ้น่ารักมากเรามีออลลี่แล้วหนึ่งตัว แต่ว่าเสาอากาศเราอยู่ไหน
นี่นี่ น่าจะอยู่ ข้างบน
เราเป็นตัวนี้เราได้มาจาก
สิงคโปร์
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 มอลลี่ทีวี
มอลลี่ทีวีหัวหาย
ไม่ยืนไม่ได้อะ
ตรงหัวตรงนี้ค่ะ
เสาอากาศอยู่บนอยู่ข้างบนนี่อ๊ะ
<laughs> เอ้ยอย่าเอาอย่าเพิ่งเอาตัวนั้นอย่าเพิ่งเอาตัวนั้นเข้ามานะพ่อตัวนั้นเป็นตัวจิมโม่
ต่อไปจะเป็นบิมโม
เราจะได้ตัวเดิมไหมนะ
โมเวิลด์
คิดว่าเราจะได้ตัวเดิมไหมจ๊ะ
มีตัว ตัวข้างกล่องก็คือมีตามนี้เลย
เรา
เรามีแล้วหนึ่งตัวปะนี่ไง
ขอมาโชว์นั่น
มีมีมี
เรามีตัวนี้
ตัวลำแสง
เรามีตัวนี้แล้ว เป็น Ghost เรามี
ตัวเรืองแสง
Ghost แล้ว
แต่ตัวเรืองแต่ตัวโกสอะมาเรืองแสงได้นะทุกคนถ้าทุกคนลองดูมืดมืดมันจะเรืองแสงนิดเดียวมันไม่ได้เรืองแสงเยอะหรอกค่ะ
มืดมืดใช่ไหม โอเคเรามาดู โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ก็ไว้แคร์แบร์กัน สวยมาก
มันมีอุปกรณ์อุ้ย
ทุกคนเราจะได้ตัวเดิมหรือว่าได้ตัวใหม่คะเดี๋ยวขอหลับตากันนะคะ
เสียงของความสุข
อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
ถ้าดูในอุ้ย
นั่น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 
ขอดูก่อนขอดูก่อน
เหมือนเด็กชายเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักนี่
กิมโม
มี่ผีเป็นเงาซึ่งผีตัวจริงก็อยู่นี่ โอ้ยน่ารักมากเลยต่อมา
หนูขอเอาตัวแคน
ตัวนี้นะผักนะผักนะ เราผักผัก
ความสุข
มัน
มา
อุ้ยตัวใหญ่มากคือตัวอะไร
เห็นไหมมีรถ
ว้ย
มีล้อด้วย
เดินได้ด้วย
มันไก่เหรอมันเป็นไก่
มันคืออะไรอ่ะหัวอะไร
ไหนดูสิ
นี่นี่มัน มาดูดิโอ๊ย
ชนร่วงหมด เอาของเจ้าไป
เยอะ
พ็อกกี้ หรือคุกกี้เขาไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
คุกกี้
Flying Baby
ว้าย เรามาดูกันเลยไหมหรือว่ารอสักแป๊บนึง
หลับตา โอ๊ะโอ๊ะขอดูหน่อย ไม่ใช่ไม่ใช่ ซูเปอร์ซีเครต
คือตัว
อุ้ย
อุ้ยขอ
ตัวนี้ก็น่ารัก
ขอดูหน่อยค่ะพ่อขอกล่องขอกล่อง
มันมีมันมีมันมีอุปกรณ์เป็นอะไรนั้นปะ
ตัวนี้
อ๋อนี่ดูดิ
ว้า
ตึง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 อุ้ยน่ารักมากเลย
ว
น่ารักมาก น่ารักมาก
แต่หนูจะ ลกตัวนี้สุดขอนะ
แล้วเราจะได้อะไรอ่ะ อันเนี้ยไม่มีบ่งบอก
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้น่าจะได้ทุกตัวแหละ
ตัวนี้แพงเหมือนราคาแพงสุดเลยอะ
แม่
ใช่ นี่ก็แพง
ราคาขายอะสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ผมพามาก
อันนี้ น่าจะ secret
The World of Card Binding Unicorn
ตัวนี้ก็น่ารักว่ะ
ขอหน่อยค่ะพ่อขอดู
น่ารักทุกตัวเลยมันมีความกระปุกกระปิกอะมันมี
อันนี้
detail ตรงตาด้วยอะ ได้ตัวสวย
หนูอยากได้ตัวนี้
อ่ะ ขอมา
ตัวนี้จะเป็นตัวที่ ดูแล้วมันต้องเป็นลิ
อันนี้มันฟรุ้งฟริ้งมาก Snowland
สโนเลน
ตัวนี้มันจะมีความแบบฟรุ้งฟริ้งน่ารักออกเป็นแบบนี้
หนูขอดูหน่อยค่ะ
ดูแล้วเราจะได้ไหน
หนูอยากได้ ตัว
เว้ยนี่ก็น่ารัก
ไม่อยากได้ตัว Gingerbread Man ป่ะ ไม่อยากได้ตัวพิเศษเหรอ
อยากได้
แทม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 
ค่ะ
เห็นเลยเหรอ
มันมี มันเหมือนมีอุปกรณ์หลับตาดิหลับตา ตัวใหญ่มาก
อุ้ยตัวนี้น่าจะ secret นะ
พ่อขอหน่อย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
หลบหลบ แทม
ขอดูหน่อย
อ๋อเป็น secret แต่ตัวนี้ก็น่ารักนะ
ขอดูหน่อยค่ะพ่อขอดูหน่อยค่ะ
ไหนไหน มันมี snowman ด้วยอ่ะ
อันนี้ อันแรกเลยอันนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำให้ดูเป็นอย่างนี้ หัวมันหมุนได้ด้วยตึ๊ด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 
ทุกคนขอหน่อยค่ะ
ข้างหลังก็มี detail นะ มีกล่องรองเท้า
อ๋อ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดน่ารักมาก
อันนี้ไป
กล่องเอ๊ะ
ตัวนี้ให้ดูค่ะข้างกล่องเป็นอย่างนี้
ข้างนอก
หรืออาจจะเป็นอย่างนี้ เป็นพวกผักหรือผลไม้
เป็นผักที่มีชีวิตเป็นเป็นผักที่มีชีวิตเป็น
หรือเป็นอาหาร
สัตว์อะค่ะ
หลับตา
แก้วนะ
ยายหลับตาก่อน อุ้ย
ใหญ่อะ
ได้อันที่อยู่หน้ากล่อง อุ้ย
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 นก
นกแก้วขาวน่ารักดีนะ น่ารักมันกระปุกกระปิงนี่นะ
แก้ว
อืม
ขอดูหน่อยค่ะว่าตัว
ดูดิ
Secret หรือเปล่ามาอ่านในนี้
แต่มันเดินไม่ได้เหมือนตัวนั้นนะ
เดินไม่ได้อุ้ยมีมีโอ้โหหนักมากอันนี้เป็นอะไรนะผักอะไรนะผักอะไรนะ
เราไม่ได้ ผักนก
ไม่ใช่ผักอะผักอะไรนะ
นกผัก ผักชี
ผักกาดเออ
โอ้โห นี่มีอันนี้ให้ด้วย
ตอบมั่วมาก
แผ่นที่รองแก้วมั้ง
มีแก้วใช่ไหมที่รองแก้ว
เออ
ที่รองตัวมัน
และอันดับสุดท้าย
เต็ม
ดิสนี
เต็ม
เป็นของดิสนีย์นะคะ
ย์
Pop Mart Disney หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย Pixar หกร้อย ปี ซึ่งมี Toy Story Finding Nemo Monster Incorporated Coco Up The Incredible
หนูอยากได้ red
Red คืออะไร Turning Red เหรอหนูอยากได้ Turning Red เหรอ
เย้ อยากได้ Turning Red
เออวางไว้
หลับตาหลับตา
ไม่ทันได้หลับเราจะได้ตัวดีหรือไม่ดีนะ
ตัวดีสิทุกตัวน่ารักหมดเลย
ดีมากเป็นเลย The Incredible อันนี้ The Incredible ทูเป็นเด็ก
อ๋อไอเด็กเหรอ
ไอเด็ก ไอเด็ก
ไอเด็กเหรอ
คือไอเด็ก ไอเด็ก
นี่
และคุณ
เออแรคคูน
และคุณ
น่ารักเชียว
ระวังนะคะคุณ
อ่ะเอาละค่ะ เปิดครบทุกกล่องแล้วนะคะ เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ตัวเราซื้อมาวันนี้ทั้งหมด สิบ ตัว ซึ่งเรามีตัวเดิมอยู่ สาม ตัวก็คือน้องมอลลี่คนนี้เสาอากาศอยู่บนบ้านเนาะ คนนี้นะ เรามีตัวนี้นะ เราก็มีดิมโมที่เป็น ghost นะ แล้วเราก็มีตัวนี้เนาะ เรามีมาแล้ว สาม ตัว ที่เหลือเราเปิดกล่องหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาเลือกตัวโปรดของเรากันนะคะ อ่ะตัวโปรดของพี่นั่นไหน ทำไมอ่ะ
มันน่ารักดี
มันวิ่งได้เหรอ
มันเล่นง่าย
เดี๋ยวไหนมันทำยังไง อย่างนี้เหรอ
กดหัว
ส่วนตัวโปรดของคุณแม่ คุณแม่ชอบมาก คุณแม่ชอบ
แค่แบร์แน่เลย
คุณแม่ชอบ
ตัวบิน
จริงๆตัวนี้ด้วยกับ Care Bear จริงๆชอบ Care Bear มากโอ้
หนูชอบสอง
ชอบ Care Bear
หนู
ยกขึ้นด้วย
มันเป็นตัว rare แล้วมันก็น่ารัก มันแบบมีดาวด้วย เพื่อนๆชอบตัวไหนคะ ลองเม้นต์กันมาได้นะ หรือสะสมคอลเลกชันไหนกันอยู่ หรือมีคอลเลกชันไหนที่มันน่ารักน่ารักสามารถแนะนำเรามาได้นะคะ แม้กระทั่งเว็บที่ซื้อหรือแหล่งที่ช้อปปิ้งหรือร้านไหน สามารถแนะนำได้หมดเลย เพราะว่าเราคือมือใหม่สมัครเล่นจริงๆค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Milyn ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใหม่ เดี๋ยวจะมาสุ่มอะไรกัน บ๊ายบาย